ฝึกไม่พูดโกหก ฝึกไม่พูดยุยงให้คนแตกกัน ฝึกที่จะไม่พูดคำหยาบฝึกที่จะไม่พูดเพ้อเจ้อ เพราะนั้น เราทำศีลให้ดี ทำสมาธิให้ดี ยศตำแหน่งมาเอง มาเองโดยไม่ต้อง ปรารถนาเลย มีแต่คนยัดเยียดเอามาให้ ไปลองทำดู แล้วจะรู้ว่าเอ้ยมันแปลก แล้วจะรู้ว่าเอ้ยพุทธเจ้าพูดเนี่ยจริงเลย เป๊ะเลย แล้วเราจะมีเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณ เพราะยิ่งนั่งสมาธิมาก อกุศลยิ่งดับ ปัญญายิ่งมา เพราะนั้นเชื่อพระเจ้าเนี่ยมาตรฐานที่สุด นั่งสมาธิเดินจงกรมดึงจิตอยู่กับกาย มันขยันเอง มันรับผิดชอบเอง วาจาดีเอง นายเชื่อนายศรัทธาเอง มันมาตามเหตุที่เราสร้าง เราสร้างกรรมดีมันจะไม่ดีได้ยังไง แต่เพราะเราสร้างกรรมผิดไง เพราะเราไปฟังคนโน้นคนนี้สร้างเหตุผิด มันก็ได้ผลผิด จบมาเราก็รักษาศีลห้า เขาบอกเอ้ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยเดี๋ยวเข้ากับสังคมไม่ได้ ไม่สนใจ ไม่อยากเจริญ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ตั้งแต่เป็นนักเรียน เราก็ลองบุหรี่เหล้าไม่ชอบ ไม่เอา นั่งสมาธิดีกว่า เข้าเวรก็เดินจงกรมนั่งสมาธิไป นะสบายสบายนะ ไม่มีอะไร นะ อ่ามันก็ปรากฏว่า เออนายก็ชอบว่าเออดีเว้ยมันไม่กินเหล้าเดี๋ยวไว้ขับรถกลับให้พวกเรานะ ชีวิตเราก็รุ่งเรืองมาเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะนั้นศีลธรรมสำคัญที่สุด